สวัสดีครับในช่วงของ Euro Predictor นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างอังกฤษกับทีมชาติสเปนครับลงเตะในค่ำคืนนี้เวลาตีสองตามเวลาบ้านเราครับอังกฤษผ่านเข้ารอบมาหลังจากที่พวกเขามาได้ประตูชัยในช่วงนาทีสุดท้ายครับเอาชนะเนเธอร์แลนด์มา สองหนึ่ง ครับลูกยิงของโอลิเวอร์กินส่วนสเปนเป็นทีมที่ผลงานเกมรุกถือว่าดีสุดนะครับของทัวร์นาเมนต์นี้ครับยิงมาแล้ว สิบสาม ประตูน่าสนใจมากครับเกมนี้นะครับเป็นการวัดกันของอังกฤษที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นนะนะครับขณะที่สเปนมีเกมรุกที่เฉียบขาดนะครับก็คาดว่าเกมนี้อังกฤษน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม เหมือนเดิมนะนะครับใช้หลัง สาม นะครับตัวสำคัญก็มีพวกจูดเบลลิงแฮมแฮร์รี่เคนบูโยซาก้าและมี ทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับขณะที่ฝั่งของทีมชาติสเปนโอ้โหกองกลางแน่นมากครับโดยเฉพาะโรดี้จับคู่กับไฟเบลุยส์เล่นได้อย่าง ละมุนตาและก็เนียนตามากครับส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นนิโก้วิลเลียมฝั่งขวาเป็นลามินยาเมานะครับและหน้าเป้าอัลบาโรโมราตา สูสีห้าเกมนี้ฮะผมว่าเกมนี้สเปนเนี่ยจะเปิดฉากบุกเข้าใส่อังกฤษอย่างแน่นอนและอังกฤษก็จะอาศัยเกมรับที่เหนียวแน่นนะรอจังหวะโต้นะครับ คาดว่าเกมนี้มีโอกาสเสมอสูงครับต้องไปต่อเวลาและถ้าดวลจุดโทษมองว่าอังกฤษที่มีประสบการณ์แล้วนะในการดวลจุดโทษที่เอาชนะทางด้านสวิตเซอร์แลนด์มานะครับมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์นะครับเพราะพวกเขาเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะในรอบชิงครั้งที่แล้วครับที่แพ้จุดโทษให้กับอิตาลีเมื่อปี สองพันยี่สิบ เอ็ด นะฮะในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครับเกมนี้เสมอกันครับแล้วถ้าดวลจุดโทษอังกฤษจะชนะสเปนและคว้าแชมป์สมัยแรกในการแข่งขันฟุตบอลยูโรได้ครับ
ครับสวัสดีครับก็มาถึงนัดชิงของฟุตบอลยูโรในคราวนี้ที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพนะครับ อังกฤษทุลักทุเลมาเรื่อยๆท่ามกลางเสียงกลด่าก็มาถึงรอบนี้จนได้ชิงกับสเปนนี้ถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูอย่างยิ่งนะครับ เซาเกตทำทีมอังกฤษนี่ผมดูมาแล้วทุกนัดนะครับจะเน้นเรื่องของรัดกุมไว้ก่อนเหนียวแน่นนะฮะ ยิงอาจจะได้น้อยแต่เสียก็ค่อนข้างจะยากแล้วเขาก็มากับเรื่องของดวงเทพอุ้มสมมาตลอดสเปนเล่นดีครับนักเตะมีความมั่นใจใครลงสนามก็มีทีมเวิร์กที่ดูดีนะครับแล้วก็ดูสดด้วยได้พักก่อนหนึ่งวันนะฮะแต่ว่าเกมนี้นะครับดูจากสภาพแวดล้อมแล้วทุกอย่างเล่นที่เยอรมันผมว่าแฟนบอลชาวเยอรมันนี่จะเอาใจเชียร์อังกฤษมากกว่านะเสียงเชียร์จะดังนะเชียร์อังกฤษมากกว่าเพราะว่าสเปนเคยทำให้เยอรมันตกรอบมาแล้วก่อนหน้านี้ไปดูกรรมการนะครับเป็นฝรั่งเศสผมก็คิดว่าอย่างน้อยก็นิดๆนะถ้า ห้าสิบ ห้าสิบ เกมนะครับ ผู้ตัดสินคนนี้ก็ต้องเอียงไปทางอังกฤษเพราะว่าสเปนก็เคยทำให้ฝรั่งเศสตกรอบรองมาแล้วนะฮะนี่ดูจากสภาพแวดล้อมอะไรทุกอย่างแล้วผมมองว่าการที่อังกฤษได้เข้าชิงฟุตบอลยูโรสองครั้งติดยังไม่เคยมีชาติไหนที่สองครั้งติดจะอกหักทั้งคู่นะครับผมดูสเปนเป็นต่อแต่ว่าเกมนะฮะอาจจะดูอึดอัดแล้วก็อาจจะถึงต่อเวลาแล้วอังกฤษก็ได้แชมป์เป็นครั้งแรกครับ
สนับสนุนโดยไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย ครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุ